สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับ ครับมาดูความรก สวนหลังบ้านนะครับ ก็จะมีความรก <laughs> หญ้าที่ปลูกเอาไว้นะครับ แล้วก็ ต้นมอนนะครับ มีความรกอยู่บ้างนะครับ กับ มาถึง สวน หมากสีดาหรือว่า ฝรั่งของเราครับ ปีนี้ไม่รู้จะเป็นไง ถ้ามีลูกน้อยๆอย่างนี้ก็จะเป็นลูกใหญ่นะครับเนี่ย <laughs> ตามปกติเนาะ <laughs> แต่ว่า นี่ครับ ความสวยนะครับของดอกที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ แต่ว่าก็ปีนี้ไม่รู้ว่าจะดกขนาดไหนนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เข้ามาแต่งนะครับ มัวแต่ไปบ้าอย่างอื่นอยู่ไม่ได้มาแต่งนะครับ แต่ว่ามีของให้ชมครับ ดูครับดูครับ ครับ ดูครับดูครับ มันคืออะไรครับ เราเดินมาเห็นกระโดดจริงๆจริงๆอยู่นะครับ เอ้าหลุดเลยเนี่ย อุ้ย หลุดออกไปได้ไงเนี่ย เอาแล้วสิ โอ้โห <laughs> ตายแล้วครับเนี่ย โอ้โห โอ้ยมีหน้าล่ะ ถึงไม่โดนถึงไม่อยู่นะครับ <laughs> ตายแล้วนะครับ เราก็เดินมาเห็นนะครับ เดินมาเห็นอุตส่าห์รีบ กลับไปเอาโทรศัพท์มาถ่าย <laughs> โอ้ยตายแล้ว ลงฉีกครับลงฉีกนะครับ โอ้ยเดินมาดูเห็นแต่เต้นยิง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 อยู่นะครับ โอ้ยตายแล้ว <laughs> โอ้ยพลาดครับพลาดนะครับ อุตส่าห์รีบๆนะครับ <laughs> กรงแตกเลยนะครับ เอาแล้วไง อยู่ดีๆก็กรงแตกนะครับ เห็นแต่ เดินมาดูเห็นแต่มัน เด้นตุ๊กตุ๊กตุ๊กอยู่นะครับ พอ เข้ามาดูโอ้ยตายแล้วครับกรงแตกนะครับ โอ้ย พลาดแล้วครับทีนี้ โอ้เวรกรรม <laughs> เราอุตส่าห์จะ โชว์ความหมานซะหน่อยนะครับ โอ้ยตายแล้วนะครับ นี่ครับร่องรอย มีการขี้ก่อนไปด้วยนะครับเนี่ย นี่นะครับ มีขี้ก่อนไปด้วยเนี่ยนะครับ โอ้ย ตายตายตายพลาดจนได้นะครับ เราก็ โอ้ <laughs> เสียใจจังเลย <laughs> เราอุตส่าห์จะโชว์ความหมานซะหน่อย แต่ก็โชว์ไม่ได้นะครับ เพราะว่ากรงฉี่ครับ โอ้ยอุตส่าห์ถ่ายเดินถ่ายดูอย่างอื่นมาเยอะแยะมากมาย แต่ว่าต้องมาพลาดให้เขาจนได้นะครับ ครับอะไรเนี่ยนะครับ เอา ความพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ ทำให้เรา ยุ่งยากเล็กน้อยนะครับโอ้ย ไม่น่าเลยนะครับเอาว่านไปครับแต่ละครั้งแต่ละคราว เออลงดีไหมเนี่ย จะลงดีไหมเนี่ย <laughs> เจอแบบนี้จะลงดีไหมเนี่ย เอ้าเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ <laughs>